น้อมามีแก่อืกะาเลบดีอบยี่กกาเลยาวบเยี่แกาเลขึ้นในดูร่างของไทยอ๋อขนใดูรลเขาไทยม่ขนใดดูร่ากันนเออออขึ้นในดูร่างของไทยไปเลยอ๋อวอาครุงของไทยร่างของไทยร่างไหนขนในดูร่างไหนฮะอี่ก่เลมานเลไปทไหนน่มันไปดชาโน้ต่กมาเล่ยจมากยเกเยอะขคนรู้อาจารน้ยอาจาย่น้องพือยู่ละเพื่อเลย่แก่ไม่มีได้เว้มีแต่พี่น้องพเพื่อน้ันา อยางเี้ยอ๋อไอ้ฉโนดไเลยเลแคเนดูอ่าคคเนดูไล่์ดูคนเราสิออแคเนดูเออมาตะบกลกลคเนดูออาฉันคนลงไหนไลนไหนอือโอ้แต่ใส่ไปดิเลยต่อจากฉันเลยต่อจากต่อากต่อจากต้าซู่อ่ะเพี้ยออืมอย่าตีย้อน้องเพยมาคะคเนดูต่อหนาคเนดูต่อหนอย่าตีย้อนเพย์อมารเพยกูบอกพ่นนี่อย่างเง้เออ mì cho mở uy miệng nhau rồi cả họ nào rồi mà ông đi ăn phải lấy ra là thác uy à là à nó ờ ờ ông già la mình chỉ nói à lúc chia à, ông nó gì kia tao đây à ôm được sao bơi nó vừa bơi nó ghen nó cái này 家有伐？嗯。菜 <noise> 呢<楽>？有哦。菜哦，我栽过。哦，我喂鸡，我喂菜过。我种，我有时候呢，有啊，我菜呢，有啊，搞什么毛包嘛？我那菜缸呢，我那蛋呢，有菜卤。哎哟。嗯。那有菜搞什么毛包嘛？吼。嗯。那有菜搞什么毛？那我养猪，我没呢。哦啦。没。那这会子一把都来忙了。嗯。哦，那里安禄山身边的妈妈有三家会把了，喏。那个街道啊，那个有啥子了？乌鸡、乌鸡、乌鸡，那个菜，那个米椒了，婆。

อน้ตเลยเลยแกจุนยาเอออยู่แกอ้อยอยู่พี่อ้อยอยู่อุ้ยมาหรอมะมาอืมอ้อยอยู่สอืมน้ส่ด่าเลยอยู่ไส่บางแกภาษาลูกอ๋อบากวภาษาลอลูกอลูกอภาษาเล่นตรงไหนไล่ภาษาเลนเล่ตรงเลนไล่ลูกภาเล่ตรงไหนไล่ลูกอตรงไหนใช้าวลูกตรงเลนลราักดูบางกอ๋อเราบาเรวไม่ต้องไม่ตอตู้หรอยูะอัตาลงุ่นนาดีแลเนี้อใจุ่นนาดีอ๋อคุยอยู่อัตาลงุ่นนาดีกิใจไ่ไจ้ช่วยยานาดีกนอบ้าทออยู่แค่ไนดูใจภาษา่ลง à, bác là ủy ban chỉ là mấy giờ mấy giờ mấy lú sai, cha quẹt ba ông chồng đi ghé ông ghé ông nó ông thôi, cái này đủ phức tạp, này ghé vào, à nó lại nè, à, đi trả luôn, đi trả, đi trả mà,